ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ครีมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ที่เยอรมนีก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ แล้วครีมก็วันนี้ ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้โจทย์มานะคะ ได้โจทย์จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็คือ มีพี่คนหนึ่งนะคะที่เขาส่งข้อความมาหาครีมว่าครีม อยากให้ครีมช่วยทำ เป็นแบบสายตุ๋นได้ไหม สายตุ๋น เพราะเขาเป็นคนอิสลามเนาะ เขาก็อยากให้ครีมทำแบบว่าเป็นในลักษณะว่าเนื้อนะคะ เนื้อเขาเรียกไงนะ หางวัวตุ๋นนะคะ หางวัวตุ๋นจะครีมแต่ครีมทำแบบเป็นแบบเนื้อเปื่อยเนาะ ยังไงก็ถ้าใครสายเนื้อนะคะ ก็ตามครีมมาตรงนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวครีมจะเอาไปให้ที่ทำงานสามีนะ เพราะเขาเป็นเขาจะมีชาวพวกชาวตุรกีหรือว่า เขาจะไม่ทานเนื้อหมูเนาะนะคะ ยังไงก็ถ้าใครใส่เนื้อตามครีมมาเลยเนาะนะคะ เดี๋ยวครีมมาดูส่วนประกอบกันนะคะ ส่วนประกอบของครีมนะคะ ก็คือจะมีผักชีค่ะนะคะ อันนี้คือผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดออกมาแล้วนะ ครีมตัดออกมาจาก จากตัวนี้แล้วนะ จากตัวที่ครีม เขาเรียกอะไรอ่ะนะคะ จากตัวภาชนะไม่ใช่จากตัวกระถางนะคะ เห็นไหม เราก็ยังจะเห็นเม็ดผักชีอยู่ เห็นไหม ผักชีมันจะออกแล้วนะคะ เห็นไหม เสร็จปุ๊บครีมก็ตัดออกมาแล้วนะคะ เวลาเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในหม้อนะคะ ซึ่ง ตัวผสมส่วนต่อไปนะคะ ที่ครีมมีก็คือจะเป็นอะไรนะ เป็นน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เออเป็นน้ำตาลทรายมะพร้าวนะคะ ซึ่งจะจะแบบเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ จะให้สีสวยมาก ครีมชอบใส่ตัวนี้มากนะคะ แล้วตัวต่อมานะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือ รากผักชีนะคะ รากผักชี กระเทียมดาวอ่ะรากผักชี กระเทียม พริกไทยดำ พริกไทยขาว เกลือ กระเทียมนะคะ โขลกรวมกันทั้งหมดนะคะ ซึ่งซึ่งครีมก็จะใช้พริกไทยอย่างนี้นะคะ เป็นพริกไทยนะครับ พริกไทยสีขาวเนาะ นะคะ แล้วก็ จะใช้เป็นพริกไทยที่มันเป็นรวมเม็ดอย่างนี้มาด้วยนะคะ แล้วก็ ส่วนน้ำปรุงรสนะคะ เราก็จะมี เป็นซอยาซอสนะคะ บ้านเราเขาเรียกซอสถั่วเหลืองเนาะ อันนี้ก็เป็น Dunkle Soja นะคะเป็นในลักษณะ เป็นในลักษณะซีอิ๊วดำเนาะนะคะ แต่เป็นทำจากถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ซอสแม็กกี้ค่ะนะคะซึ่งใช้ตัวนี้นะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวหางวัวนะคะ ซึ่งหางวัวนี้ได้เจ้าประจำมาเลยนะ ได้เขาตัดมาให้ครีมโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็น งัวลูกขุนเนาะนะคะ เกรดประมาณเหมือนว่าจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ตัวนี้เนาะยังเป็นเลี้ยงแบบปล่อยด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวครีมครีมจะไปตั้งหม้อนะคะ ก่อนที่เราจะไปตั้งหม้อเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำของครีมนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่ครีมจะทำเนี่ยเดี๋ยวครีมขอ ขอ burn นิดนึงนะคะ ขอ burn ตัวเนื้องัวให้มันหอมก่อนนะคะ เราก็เอาเนื้องัวเนี่ยนะคะ เอาตัวนี้นะคะ เราขอทำให้มันมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ เราก็ใช้ตัวอันนี้คือที่ทำงานเนาะคะ เป็นไฟแช็กนะคะ ไว้ burn นะคะ ถ้าใครเห็นตามร้านอาหารที่เขาถ่ายให้มัน burn burn กรอบๆเขาจะใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันง่ายต่อการทำเวลาเราไปทำน้ำซุปเนี่ยมันจะหอมขึ้นนะคะ เราก็ burn ไปค่ะ เห็นไหมง่ายนะคะ เพื่อนๆค่อยๆ burn ใจเย็นๆนะคะ ถ้าใครเห็นตามร้านอาหาร ร้านอาหารชื่อดังหรือว่าร้านอาหารทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ตัวนี้แล้วเนาะ เห็นไหม เราก็จะได้แล้วเห็นไหม เห็นไหมคะ นะคะ ทำให้ทั่วนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ตั้งแล้วก็ทำไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เห็นไหม หอมกลิ่นแล้วนะคะ เห็นไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวทำอันเล็กให้นะคะ เดี๋ยวกินทำอันเล็กให้ดูเนาะ ไม่ทราบว่าอากาศเป็นยังไงบ้างที่ประเทศไทยเห็นแม่ครีมบอกว่าร้อนมากเลยที่ประเทศไทย สี่สิบสาม องศาเนาะ โอ้โห ที่นี่อากาศ ยี่สิบสอง องศานะคะ วันนี้แต่ แต่อะไรอะ แต่ครีมเขาบอกว่ามันลมมันมีลมเนาะ มันมีลมก็เลยทำให้รู้สึกว่ายังเย็นๆอยู่ เดี๋ยวครีมทำนี่เสร็จเดี๋ยวครีมจะไปอาบแดดแล้วนะ เห็นไหม ก็ค่อยๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆนะคะ มันจะได้กลิ่นหอม เมื่อไหร่เทคโนโลยีเราจะได้แบบว่า ไม่ต้องกลัวนะคะ จับแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่อันตรายนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ นี่ค่ะ อยากให้เทคโนโลยีมีกลิ่นแล้วว่า เมื่อไหร่เทคโนโลยีแบบว่าจะมีกลิ่นได้เนาะ ส่งกลิ่นไปทางบ้านได้เนาะ เดี๋ยวครีมจะซื้อคนแรกเลยเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆ burn ค่ะเพื่อนๆเนาะ มันก็จะได้มานะคะ อย่าลืมตั้งน้ำไว้นะคะเพื่อนๆ เราจะต้องตั้งน้ำไว้ที่ไฟแบบว่าเดือดสุดนะคะ เดือดสุดๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรับไปที่อุณหภูมิไฟปกติเนาะ แล้วใครจะชอบเหนียวไม่เหนียว ตุ๋นไปเลยนะ แต่คิดว่าคิมต้องตุ๋นประมาณสี่ชั่วโมงอ่ะ อันเนี้ยนะคะ ก็พรุ่งนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราจะได้ทานกันนะ นะคะ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวครีมขอ ขอเลยนะคะ ถ้าใครมีคอมเมนต์ก็ถามครีมมาได้เนาะ อยากให้เพื่อนๆถามมาครีม ถามครีมมาว่าเพื่อนๆอยากทานอะไร อยากกินอะไร เดี๋ยวครีมจะทำให้ทานนะคะ อยากรู้เรื่องอาหารเนี่ย ถามครีมได้นะคะ แล้วก็เรื่องแฟชั่นเครื่องสำอางก็ถามครีมได้เนาะ เดี๋ยวครีมจะหาความ เดี๋ยวครีมจะบอกแล้วครีมบอกแล้วถ้าครีมบอกมาเดี๋ยวครีมจะไปถามร้านมาให้นะ เพราะว่า เพราะว่าครีมก็ชอบด้วย แล้วก็ผู้หญิงกับของเราก็คือความสวยกับเรื่องอาหารก็สิ่งสำคัญ ถ้าคนไหนไดเอทก็ครีมก็ต้องไดเอทนะคะ มีแม่ท่านหนึ่งบอกว่าครีมทำไมทำแต่ทำไมคุณลูกทำแต่อาหารไม่กลัวอ้วนเหรอคะ บอกกูกูก็กลัวเหมือนกันค่ะคุณแม่ แต่ช่วงนี้ไม่เป็นไรเนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ความห่วงใยหนูมานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาลดมันไม่เป็นไรเนาะนะคะ เพราะว่า เดี๋ยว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 เขาเรียกอะไรอะ ขอทานนิดนึงก่อนนะคะ ช่วงนี้พักร่างนะคะเพื่อนๆ เสร็จเนาะนะคะ เห็นไหม มีคนถามบอกว่าพี่ครีม พี่ครีมทำไมทำอาหารเก่งจังเลย ทำยังไงยังไงอะไรยังไงมา หรือว่าดูจาก YouTube อะไรยังไง ก็ดูจาก YouTube บ้างส่วนมาก แต่ว่าครีมก็เรียนมาเนาะนะคะ เรียนมาขอย้ำอีกนิดนึงนะคะ ทั้งทั้งที่ฟินแลนด์หลักสูตร สาม ปี แล้วก็ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศส ที่ปารีสคุณสามีส่งให้ไป short course อีกนะคะ เรื่องขนมเนาะ ครีมก็เลยเข้าใจนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะ ถามครีมได้นะคะ ไม่คิดค่าถาม ไม่คิดค่า coaching ใดทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ค่อยทำนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมันก็จะดูเห็นไหม บางคนเขาบอกว่าจะต้องเอาไปย่าง เอาไปคั่ว หรือเอาไปอะไร ไม่ค่ะ เผาเลยค่ะ เผาอย่างนี้ให้กลิ่นมันออกนะคะ ให้น้ำมันมันออกกระจายนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็ไว้ทำ ทำครีมบูเร่ก็ได้นะ เวลากับน้ำตาลแบบครีมบูเร่ที่ครีมเคยทำ ก็จะใช้ปืนนั้นแหละยิงนะคะ แล้วก็ใช้ทำเป็นคาราเมลได้นะ ทำง่ายๆนะคะ เนาะ นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามช่อง YouTube คิมด้วยนะ เดี๋ยวครีมจะลงครีมลงไว้แล้ว แต่ว่าคลิปต่างๆจะทยอยลงนะคะ อีกประมาณอาทิตย์นี้แหละนะคะ เดี๋ยวครีมยังไงเพื่อนๆไปติดตามช่องครีมด้วยนะ ไปกด sub subscribe ครีมด้วยเนาะ เดี๋ยวครีมจะเอามาโพสใน YouTube แล้วก็ยังไงช่วยครีมหน่อยนะคะ ช่วย subscribe ครีมนิดนึงเนาะ เดี๋ยวยังไงครีมจะได้ทำอาหาร แฟชั่น พาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวครีมจะ ไปกด subscribe ครีมคนละหนึ่ง subscribe นะ เดี๋ยวครีมจะบอกลิงก์นะ เดี๋ยวครีมจะทยอยลงอาหารนะคะ เพราะว่าครีมก็เริ่มทำ YouTube มานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำนะคะ เพราะว่ามัวไปแต่แบบว่าไปเขาเรียกอะไรนะ ไปคันดีกว่าเนาะ ไปคันแล้วก็ไปไปไปจับจ่อไปโฟกัสอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งเนาะค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วเห็นไหม เราก็จะได้แล้วนะคะ เนื้องัวที่เราทำก็จะได้สีสวย หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เตากันเลยเนาะ เพื่อนๆ เดี๋ยวครีมจะไป เอาอันนี้ไปลงแล้วทำส่วนผสมกันนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันหน้าเตาเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ค่ะนะคะเพื่อนๆเห็นไหมหม้อครีมก็ร้อนแล้วนะคะ เห็นไหมคะหม้อครีมก็ร้อนแล้วนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะนะคะ ควันถ้าควันขโมงฉุงฉิงก็อย่าว่ากันเนาะนะคะเพราะกล้องครีมก็นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นะคะ เดี๋ยวครีมขอใส่เป็น รากผักชีที่เราตำไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะ นะคะ เห็นไหม ใส่ลงไปเลยนะคะ นะคะพริกไทยนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวนางจะนอนก้นเองนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ นะคะ อันนี้ครีมใส่ครีมใส่ซอสแม็กกี้ซอส ซอสแม็กกี้ ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ซีอิ๊วนิดหน่อยลงไปแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ใส่นี่เลยนะคะ ใส่เนื้อค่ะ ใส่เนื้อลงไปเนาะ เห็นไหม เสร็จแล้วก็ตุ๋นนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไฟแรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไฟแรงให้มันแรงเลยนะคะ อือฮึ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ เห็นไหมคะ เราก็จะได้แล้วสีสวยเชียวนะ ครีมใส่ผักชีลงไปนะคะ ค่ะ ใส่ผักชีเลยนะคะ ใส่ผักชีหนึ่งกรัมเลยเนาะนะคะ เราก็จะได้แล้วเห็นไหม เราก็จะส่งกลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวครีมขอใส่ใส่ให้ดูเห็นไหม เราก็จะได้แล้วนะคะ เห็นไหม กลิ่นก็จะหอมแล้วอย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆเปิดไฟให้แรงเลยนะคะ เปิดไฟให้แรงที่สุดนะคะ เปิดไฟให้มันแรงเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ ค่อยๆเปิดไฟให้แรงทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นปรับเป็นไฟ อ่อนๆก็ค่อยตุ๋น แล้วใครจะชอบนุ่มไม่นุ่มเนาะ ปรับอีกสี่นาที คิงก็คิงจะทิ้งไว้สี่ชั่วโมงนะคะ อันนี้ไว้ต้องตุ๋นประมาณสี่ชั่วโมงแล้วกลิ่น ใส่ต้นหอมอย่างนี้ก็จะได้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ยังไงก็ อันนี้เป็นสูตรของคนกวางตุ้งเลยที่เขาทำเนาะ ยังไงเดี๋ยวครีมก็จะ เจอกันเดี๋ยวครีมถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวครีมมาจัดจานให้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเพื่อนๆนะคะครีมอีกแล้วเนาะวันนี้ก็คืออาหารครีมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ หางวัวตุ๋นนะคะ เห็นไหมคะ สีสันใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หางวัวตุ๋นของครีมวันนี้นะคะ ยุ่ยมากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวครีมจะเอาช้อนตักให้ดูนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ยุ่ยมากเลยนะคะ เห็นไหม ยุ่ยเวอร์ๆค่ะนะคะเพื่อนๆเนาะ ยุ่ยเวอร์ๆเลยนะคะ ยังไงก็ enjoy eating นะคะสำหรับถ้าใครเป็นสายเนื้อลองไปทำตามครีมดูเนาะ อันนี้เดี๋ยวครีมจะเอาไปให้คนงานให้ เขาทานนะคะ วันนี้ครีมก็ตุ๋นประมาณ สี่ชั่วโมงเนาะนะคะ เนื้อแบบว่า ตุ๋นมากแบบว่าเก๋มากเลยนะคะ แล้วอันนี้นะคะ ถ้าใครถามว่าเป็นอะไรนะคะ เห็นไหม หยิบให้ดูน้ำนะ น้ำใสมาก เห็นไหมคะ น้ำใสมากแบบเจิงมากเลยนะคะ ถ้าเราเป็นคนไทยเนาะ ถ้าเราเป็นคนไทยนะคะเพื่อนๆนะ เห็นไหมเราก็จะทานนะคะ แม่ครีมชอบมากนะเนี่ย อันเนี้ยแม่ชอบครีมรู้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วครีมจะกินกับอะไรนะคะ แล้วพี่ครีมจะกินกับอะไรคะ กินกับตัวนี้ค่ะนะคะ เป็นน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มพริกป่นธรรมดานะคะ เราไม่ต้องราดเนาะ ใครจะกินเล่นหรือกินกับข้าวก็ได้นะคะ ยังไงก็ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ enjoy eating เลยนะคะ ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ